อ่านตามครูนะครับ อ่านคล่อง ร้องเล่น นะครับ ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะ ช้างถูกใจ จะว่าง่าย ไม่ดื้อดึง ถ้าดุ จะมึนตึง เสียงโกรธขึ้น จะดื้อใส่ ถึงแม้ จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้าง มีหัวใจ ใจใคร ก็ใจใคร พูดเพราะไว้ ได้ไมตรี ก็จบบทที่แปดแล้วนะครับ ครูหวังว่าน้องๆจะได้ความรู้จากการฝึกฝนการอ่านภาษาไทยไปกับคลิปของครูนะครับ ถ้าน้องๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ครูด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับครูในการจะทำคลิปต่อๆไป แล้วก็น้องๆก็จะไม่พลาดคลิปของครู เวลาลงมาใหม่ๆด้วยนะครับ ก็ฝากน้องๆไว้นะครับ ถ้าชอบหรือว่ามีข้อคิดเห็นอย่างไรก็ส่งมาคุยกันได้นะครับ ใน ช่องคอมเมนต์นะครับ ในช่องของข้อความที่สามารถส่งมาคุยกันได้ ก็ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆก็จะมีความคล่องแคล่วนะครับ สามารถอ่านหนังสือนะครับ โดยเฉพาะอ่านภาษาไทยของเราเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วต่อไปนะครับ และก็เป็นความรู้ต่อไปสำหรับในบทต่อๆไป แล้วก็ชั้นต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามในบทที่เก้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ